มาดูรีวิวแดดแดดลามเข้ามาใต้ในโดมนะครับอยู่บริเวณจุดนี้ตอนะนี้นนเวลาแปดนาฬนกาครับเรี้ยนก็ตากแดดส่วนหนึ่งประมาณเสาที่สามหนึ่งสองสามเสาที่สี่นะเรี้ยนท่านผู้บริหารท่านผู้ทุกท่านแล้วก็ส่วนอีนม้เสาที่สามที่เสาที่สี่ครับหนึ่งสองสามสี่ ไอ้กลามมาทัมลนี้ยักเบียนก็มสองที่เรื่องแจ้งอยู่หลายเรื่องก็จะโดนแดดรามรวมไปถึงแนวปฏิบัติแต่ทางที่จะมาจนถึงครับพวกเราต้องช่วยกันทำครับกระไรครับสองประมาณสิ่งที่กูอยากได้ตอนนี้คือความความเงียบตั้งใจฝงกเบียนมส ถ้าคุณมีตั้งใจฟังแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือซับสิบหกรับสิบห้าอยู่ในโรงจะไม่ได้ทำดูศึกษาบริเวณนี้ก็แดดก็ทําอะไรได้ในไก่รับสิบสามลงไปจริงจริงเรื่องแจ้งวันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นเรื่องที่เราปฏิบัติกันอยู่ทุกทุกวันด้วยซ้ำสองสิบเอ็ดแต่สิ่งที่เห็นคือมันเริ่มปกเลาะมันเริ่มหย่อนก็แดดร้อนนะ วันนี้วันที่สิบปูกออกไปเรื่องแรกนะครับเรื่องของการมาตรการเฝ้าระวังแดดจะลมลงเรื่องของโควิดนี่ก็ร้อนนั้เรียนหนึ่งตั้หนึ่งตัสองตัสามมีอยู่สามประเด็นหลักที่อยากให้พวกเราอยู่ในโวยช่วยกันเรื่องแรกเขาที่หนึ่งสองเขาแค่หลังมือด้วยสองที่สองไม่จำเปนสองสามสี่ทุกทุกทางขึ้นอาคารเราจะมีสองล็อกระหว่างสองล็อก มีเอวบ่อห์นักสดงเอวบ่อห์ประมาณเท่ากันสิบสองเมตรอยากให้พวกเราล้างบ่อยๆแต่เท่าที่เป็นมันก็จะลามนะครับมันก็จะมีบ้างแหละที่หยอกล้อเล่นกันฉีดหน้าฉีดตาฉีดตามส่วนต่างๆหรือแม้แต่จะนั่งลอกตรงนี้บางวันบ่อยก็จะดีเห็นฉีดรองเท้านี่รักความสะอาดถึงขนาดฉีดทั่วตัวเลยตัวมันใกล้